ดูดวงชาวราศีสิงห์เตือนแล้วนะระวังคนนี้คิดร้ายอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียก็แปลว่าดวงท่านพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะจะแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากลัวซะที่ไหนล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นับด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The World การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ท่านได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นางมาเตือนแล้วนะนางบนสวรรค์ชั้นฟ้าระวังคนคนนั้นนะนะครับที่ท่านรู้สึกนะครับอึดอัดย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินนะครับคนคนนั้นคิดร้าย กลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านก็มีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด โชคชะตาของท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ลื่นเริงได้รับทรัพย์โดยโชค ปีดดาบปักเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Fool เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้ ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นพระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ถึงเวลาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะส่งมอบถ้วยทอง นะครับดวงแบบนี้นะครับผมอย่าไปกลัวทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เตือนแล้วนะชาวราศีสิงห์นางฟ้าบนสวรรค์นะนางฟ้าแม่ทูลหัวเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การปฏิบัติดอยการรีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาท่านควรที่ต้องออกเดินทาง ไปทางทิศตะวันตก ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับใครบางคนที่มาบอกกล่าวเล่าสิบและนำดวงแก้วมณีมาให้เขาเรียกว่าสมบัติโลกมนุษย์ ดวงชะตาตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมาสู่ตัวท่านแล้ว การถือดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะผมตกตำแหน่งครอบครัวเมื่อไหร่ดวงชะตาเปิดทันทีเพราะฉะนั้นไม่นานหรอกครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้วดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะทุกขลาภ มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงและดวงชะตาจะเปิด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว จัดหนักจัดเต็มการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นั้นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย วงล้อแห่งวัฏจักรเป็นไปตามแบบแผนประเพณีหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไป เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ หมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆชาวราศีสิงห์
ราศีสิงห์เป็นราศีที่มีความเป็นผู้นำมีความมั่นใจ และมีพลังงานสูงในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ จะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆในหลายด้านของชีวิตมาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นในหน้าที่การงานดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ จะเพิ่มพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานทำให้คุณมีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ หนึ่ง โอกาสในการแสดงความสามารถ คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและภาวะผู้นำของคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ หรือนำทีมในการทำงานชิ้นใหญ่ ใช้ความมั่นใจและความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เต็มที่เพื่อสร้างผลงานที่โดดเด่น สอง การเจรจาและการนำเสนอ ทักษะการสื่อสารและการโน้มน้าวใจของคุณจะมีบทบาทสำคัญในเดือนนี้คุณอาจต้องนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเจรจาในเรื่องสำคัญ ใช้เสน่ห์และความมั่นใจของคุณให้เป็นประโยชน์แต่ก็ควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย สาม การทำงานร่วมกับผู้อื่น แม้ว่าคุณจะมีภาวะผู้นำสูงแต่การทำงานเป็นทีมก็มีความสำคัญไม่แพ้กันพยายามสร้างบรรยากาศ การทำงานที่เป็นมิตรและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกคนในทีมการร่วมมือกันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สี่ การพัฒนาทักษะใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณอาจเป็นการเข้าร่วมอบรมสัมมนาหรือการศึกษาด้วยตนเองการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโตในอาชีพ ห้า การจัดการความเครียด ด้วยความทะเยอทะยานและพลังงานสูงของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกดดันในบางครั้งให้ความสำคัญกับการจัดการความเครียด และการรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวการพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น หก โอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความรับผิดชอบที่สูงขึ้นแสดงความสามารถและความทุ่มเทของคุณให้เต็มที่อย่าลังเลที่จะรับความท้าทายใหม่ๆเพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยพัฒนาทักษะและประสบการณ์ของคุณ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีสิงห์จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายดาวพฤหัสบดี จะส่งอิทธิพลด้านบวกต่อการเงินของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วย หนึ่ง โอกาสในการเพิ่มรายได้ คุณอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้ไม่ว่าจะเป็นจากการเลื่อนตำแหน่งการได้รับโบนัส หรือการมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ใช้ความคิดสร้างสรรค์และความมั่นใจของคุณในการหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มเติม สอง การลงทุน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการลงทุนใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านที่คุณมีความรู้และความสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจและอย่าลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป สาม การบริหารจัดการการเงิน ใช้เวลานี้ในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณพิจารณาการจัดสรรงบประมาณใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณการวางแผนที่ดีจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้น สี่ การควบคุมการใช้จ่าย ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนความต้องการในการแสดงออกถึงสถานะทางสังคมอาจทำให้คุณใช้จ่ายเกินตัวพยายามแยกแยะระหว่างความต้องการและความจำเป็น ห้า การวางแผนระยะยาว ใช้เวลานี้ในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการออมเพื่อเกษียณหรือการวางแผนภาษีการมองการไกลจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต หก การเจรจาเรื่องเงิน หากมีการเจรจาเรื่องเงินเดือนหรือค่าตอบแทนนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอคุณค่าของตัวคุณใช้ความมั่นใจและทักษะการสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์แต่ก็ควรมีความยืดหยุ่น และเปิดใจรับฟังข้อเสนอด้วย ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความมั่นใจและพลังงานสูงของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการเรียน หนึ่ง ความกระตือรือร้นในการเรียน คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น ใช้พลังงานเชิงบวกนี้ในการทุ่มเทกับการศึกษา และการทำความเข้าใจเนื้อหาใหม่ๆ ความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียน สอง การแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียน ความมั่นใจของคุณจะโดดเด่นในชั้นเรียนอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็น หรือถามคำถามการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนจะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น และสร้างความประทับใจให้กับอาจารย์ สาม การทำงานกลุ่ม คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในการทำงานกลุ่มใช้ทักษะการเป็นผู้นำและความสามารถในการจูงใจผู้อื่นของคุณให้เป็นประโยชน์แต่ก็ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีมด้วย สี่ การจัดการเวลา แม้จะมีพลังงานและแรงบันดาลใจมาก แต่ต้องระวังการกระจายความสนใจไปหลายเรื่องฝึกฝนทักษะการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงาน เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสวงความรู้นอกห้องเรียน เช่น การเข้าร่วมสัมมนาการอ่านหนังสือนอกหลักสูตร หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ผ่านคอร์สออนไลน์การเปิดกว้างทางความคิดจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ของคุณ หก การเตรียมตัวสอบ หากมีการสอบหรือการประเมินผลในเดือนนี้ ให้ใช้ความมั่นใจและความมุ่งมั่นของคุณในการเตรียมตัวอย่างเต็มที่การทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และการฝึกทำข้อสอบเก่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจของคุณ ด้านความรักของคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หนึ่ง การสื่อสารที่เปิดกว้าง ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะช่วยเสริมสร้างการสื่อสารระหว่างคุณและคู่รักการพูดคุยอย่างเปิดใจ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น ใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างหรือความเข้าใจผิดที่อาจมีในอดีต สอง การแสดงความรักอย่างเปิดเผย ความมั่นใจและพลังงานที่สูงของคุณจะช่วยให้คุณแสดงความรักต่อคู่ของคุณได้อย่างเปิดเผย และจริงใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบอกรักการให้กำลังใจ หรือการแสดงความห่วงใยสิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สาม การวางแผนอนาคตร่วมกัน ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการซื้อบ้าน หรือการมีบุตรการพูดคุยถึงเป้าหมายในชีวิตและการสนับสนุน ซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง สี่ การให้เวลาคุณภาพ แม้ว่าคุณจะมีภาระงานหรือกิจกรรมทางสังคมมากมาย แต่อย่าลืม ให้เวลาคุณภาพกับคู่รักของคุณการวางแผนกิจกรรมพิเศษ หรือการท่องเที่ยวสั้นๆ จะช่วยเติมความหวานและความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ ห้า การจัดการความขัดแย้ง อาจมีช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนพยายามใจเย็น และเปิดใจรับฟังมุมมองของอีกฝ่ายการให้อภัย และการประนีประนอมจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ หก การสร้างสมดุลระหว่างชีวิตคู่และชีวิตส่วนตัว ในฐานะชาวราศีสิงห์คุณอาจมีความต้องการในการแสดงออกและมีอิสระส่วนตัวพยายามหาสมดุลระหว่างการใช้เวลากับคู่รัก และการมีพื้นที่ส่วนตัวการเคารพความต้องการของกันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีความยืดหยุ่นและยั่งยืน ด้านความรักของคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ และการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น หนึ่ง เสน่ห์ที่เพิ่มขึ้น ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ จะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะจากการเข้าสังคม หรือการทำกิจกรรมที่คุณสนใจ สอง ความมั่นใจในการเข้าหาคนที่สนใจ ความมั่นใจที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นมากในเดือนนี้ ใช้ความมั่นใจนี้ในการเข้าหาคนที่คุณสนใจการแสดงความสนใจอย่างตรงไปตรงมาจะสร้างความประทับใจและอาจนำไปสู่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดี สาม การเปิดใจรับความรัก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ หากคุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตลองปล่อยวาง และให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ ทัศนคติเชิงบวก และความพร้อมที่จะรักอีกครั้งจะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณ สี่ การสร้างความสัมพันธ์อย่างมีคุณภาพ แม้จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างมีคุณภาพอย่าเร่งรีบ หรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการสร้างรากฐานที่มั่นคง จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต ห้า การพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการทำงานอดิเรกที่สนใจนอกจากจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณแล้ว ยังเป็นโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันอีกด้วย หก การรับมือกับความรู้สึกไม่มั่นคง แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงแต่อาจมีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นคง หรือกังวลเกี่ยวกับสถานะโสดของตัวเองพยายามมองในแง่บวกและเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมการใช้เวลาอยู่กับตัวเองและเพื่อนสนิทจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น เจ็ด การเรียนรู้จากประสบการณ์ หากคุณเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีในอดีตใช้เวลานี้ในการทบทวนและเรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา เพื่อนำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ในอนาคตการเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมได้ดียิ่งขึ้น โดยสรุปเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ ทั้งคนมีคู่และคนโสดสิ่งสำคัญคือการใช้ความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณอย่างชาญฉลาดการสื่อสารอย่างงอเปิดเผยและจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการเข้าใจตัวเองและการมีทัศนคติที่ดีจะช่วยนำพาคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จในด้านความรัก